และนี่นะคะคือตำหลวงพระบาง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 
มันนัวกะปิเนาะ
อืม
ถ้ามีกะปิอย่างเงี้ยกินตายเลย
แล้วนี่คือแซลมอนเฮ้ยอร่อยมากเลยอะสีดูเหมือนไม่ค่อยเผ็ดมากนะแต่เผ็ดมาก
เราเป็นนักกินเราต้องสู้ อย่างนี้ไม่ถือว่าเผ็ด
มาทำเงี้ย
ใครจะมารู้จักโบ
กล้วยให้ไอ้เล็บมือนาง
เออต้องโทรไปถามประวิตร
bowkanyarat เย้ เพิ่งตื่นเหรอแปรงฟันหรือยัง
ไม่มีแปรง
โอเควันนี้นะคะโบสวัสดีทุกคนก่อนนะคะกราบสวัสดีทุกคนเลยในวันนี้นะคะ
โบไปเกาหลีก็แล้วไปจีนก็แล้วญี่ปุ่นก็ไปมาแล้ว
เราไปมากี่ประเทศแล้วที่เราทำอาหาร
ทุกประเทศเลยฝรั่งเศสอเมริกา
เช่น
เฮ้ย
เยอรมัน
อันนี้คือโบนัสปีนี้คือจบแล้วไม่ค่อยตั้งใจทำงานคนเนี้ย
มาพูด
ผิดตรงไหนก็ไปมาแล้วไงทุกประเทศนี่ไงเรา
เดี๋ยวมาให้ดูเพื่อนเราไปประเทศอะไรมาบ้าง
เกาหลีญี่ปุ่น
อันนี้ถือว่าถูก
อยู่แถวๆนี้
ก็พูดเหมือนกัน
ไปไกลจัด
มาอ่ะไปประเทศไหนมาบ้าง
ก็เกาหลีญี่ปุ่นอเมริกา
โอ้ โหลอกกันบ้าน และในวันนี้นะคะเราจะไปแถบประเทศเพื่อนบ้านบ้างประเทศเพื่อนบ้านของเราคือประเทศอะไร
ถามนี่
ประเทศไทยประเทศไทย
อือหือ
เฮ้ยไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยมั้ยประเทศเพื่อนบ้านของเราคือประเทศอะไร
สปปลาว
เฮ้ยรู้ได้ไง
ไปมาบ่อยจะตาย
ใช่วันนี้เราจะไปสปปลาวก็คือเราจะทำส้มตำหลวงพระบางปรบมือ
อ๋อ
จะบอกว่าส้มตำหลวงพระบางของเราในที่นี้นะคะคือต่างจากส้มตำปกติยังไง
แผ่นใหญ่ๆ
มีอะไรแตกต่างจากแผ่นไหม
ใส่กะปิ
ไอ้อันนี้ดีอาจจะบอกว่าความแตกต่างเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็กลิ่นค่อนข้างเยอะเพราะวันนี้เห็นมีสตอ
เพราะว่า เยอะมาก
มีกะปิมีปลาร้าเยอะมากเพราะฉะนั้นช่องปากของเราเนี่ยต้องมีกลิ่นแน่นอนถูกไหม
ไข่เค็ม อ่าถูกต้อง
จะบอกว่าวันนี้ไม่ใช่ส้มตำหลวงพระบางธรรมดานะคะจะเป็นส้มตำหลวงพระบางที่เรามีซีฟู้ดเข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการกินของเรานะคะจะมีการติดซอกฟันนู่นนี่นั่นแน่นอนการมีเศษอาหารเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะคุณนกน้อยเพราะว่าถ้ามีเศษอาหารแล้วเนี่ยนำพามาถึงการฟันผุแล้วก็มีกลิ่นปากด้วยเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องใช้
ถึงมาก
โจซิสมานะคะเป็นขนแปรงปลายเรียวแหลมนุ่มนะคะทำความสะอาดถึงร่องเหงือกเลย
เหนียว นุ่ม
ซิสเทมม่า
ทำความสะอาดล้ำลึกขนาดนี้
ซิสเทมม่า
เขายืนหนึ่งเลยเรื่องการมีแปรงหลายรุ่นช่องปากของเราเนี่ยมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโบก็เลยมาแนะนำถึงสามรุ่นด้วยกันเดี๋ยวไปดูเลยค่ะว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะคะหนึ่งแปรงสีฟัน
มีเล็บ
ซิสเทมม่า
Super Thin ราคาหกสิบแปดบาทตัวนี้พิเศษมากๆเป็นแปรงสีฟันที่เหมาะสำหรับผู้หญิงหรือคนที่มีช่องปากเล็กหัวแปรงและคอแปรงบางลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางพิเศษทำให้ซอกซอนได้ดีกว่าหัวแปรงทั่วไปสามารถเข้าทำความสะอาดฟันกรามสี่ซี่ในสุดที่ยากต่อการทำความสะอาดได้ดีมากๆแถมมีขนแปรงสองแบบคือ Floss and Spring เป็นขนแปรงปลายเรียวแหลมและขนแปรง Spiral ช่วยขจัดพลักต้นเหตุของหินปูนถึงฟันซี่ในสุดอย่างที่สองนะคะสำหรับใครที่จัดฟันนะคะโบแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะแปรงจัดฟัน
ซิสเทมม่า
โอดีราคาแปดสิบบาทเท่านั้นบางคนอาจจะคิดว่าก็แปรงสำหรับคนจัดฟันแล้วมันพิเศษตรงไหนโบบอกเลยนะคะว่า
ซิสเทมม่า
เป็นแบรนด์ที่คิดแปรงมาเพื่อทุกคนจริงๆเพราะรุ่นนี้นะคะเขามีหัวแปรงให้เลือกถึงสองขนาดให้เหมาะกับช่องปากคนจัดฟัน คือเพื่อนคนไหนปากเล็กก็ใช้ไซส์ S และคนไหนปากใหญ่หน่อยก็ใช้ไซส์ M ที่สำคัญขนแปรงด้านในเป็นรูป V shape ออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดแบบล้วงลึกบริเวณเส้นลวดและ bracket หมดปัญหาเศษอาหารตกค้างตามร่องเหล็ก หรือคราบเหลืองปัญหาที่คนจัดฟันต้องเจอเป็นประจำได้เลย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  มาถึงรุ่นที่โบ love มากๆเลย นั่นก็คือ
ซิสเทมม่า
Soft and Slim เป็นแปรงขายดีอันดับหนึ่งครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน ขนแปรงปลายเรียวแหลมและนุ่มที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะจาก
ซิสเทมม่า
ด้วยความนุ่มแต่ขนมีความสปริงตัวทำให้สามารถเข้าซอกซอนทำความสะอาดคราบพลัคสาเหตุของการเกิดหินปูนได้อย่างดีแต่ไม่ทำร้ายเหงือกเลย และความพิเศษที่มีหัวแปรงปลายไซส์สำหรับทุกช่องปากให้เลือกซึ่งมี สาม ขนาดให้เลือกซื้อ Compact ขนาดเล็ก Original ขนาดกลาง เอ็กซ์ แอล ขนาดใหญ่ แถมมีความนุ่มให้เลือก สอง ระดับคือ Standard Soft และ Super Soft โอ้โห กันไปเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ โอ้โหไหม
โอ้โห
Systema คือที่สุดเลย มีหลายรุ่นหลายแบบทำมาเพื่อคนแบบหลายประเภทมากๆเลย เอาว่าเรามาแนะนำสิ่งดีๆบอกต่อเพื่อนๆเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ Systema นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปทำตำหลวงพระบางกัน โอเค
ไป
ไปกันเลยค่ะ ใส่พริกก่อน น้ำตาลปี๊บ มะนาว ผงนัว กะปิ ปลาร้าค่ะ มะเขือก่อนค่ะ มะเขือเทศ ผักชีฝรั่ง สตอ นี่ เอกลักษณ์ของตำหลวงพระบางคือเส้นเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ
เอาแล้วครับมาแล้ว
เอาละค่ะ
และนี่นะคะคือตำหลวงพระบาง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 จะบอกว่าน่ากิน
สวัสดีครับเพื่อน
ทำไมเส้นหลวงพระบางก็ถึงใหญ่
มาก โบอยากรู้ว่าอะไรปะตำหลวงพระบางคือตำหลวงพระบางจริงๆเลยปะ
ๆใช่ครับมันเป็นต
ของประเทศลาวจริงๆเลยปะอ๋อ
อ๋อเขากินเส้นกันอย่างนี้อ่ะ
ใช่
ตอนที่บริษัทส่งลงไปดูงานที่หลวงพระบางอะกินประจำ
อืม
บริษัทอะไร
จำไม่ได้เลย
มาแปลกๆอ่ะก็คือมันต้องใส่กะปิอีกอ่ะ
กะปิเนี่ย
ใช่ต้องใส่กะปิด้วยที่สำคัญคือมีสตอด้วยค่ะ
มันทำให้หอมอะ
มันไม่กินกาแฟ
อืม
เป็นยังไงเพื่อน
เพื่อนอืม
ถ้าเส้นขนาดนี้ฟันคงหักอ่ะ
โอ้ เขาตกใจมาก
โบพริกใส่หมดปะ
อืมมันนัวกะปิเนาะ
อืม
ใส่ไม่คิดชีวิตเลยพริกอ่ะ
หมอบอกห้ามเคี้ยวฝั่งนี้
อืมคำเดียว
ก็ใช่ไง
มันมีของแกล้มเห็นไหม
อ้วนใส่เยอะ
แต่มันถึงถึงถึงใจดีว่ะโอ้โหมวย
อร่อย
วันนี้ถ้ามีกะปิอย่างเงี้ยกินตายเลย
เฮ้ยอร่อยมากเลยอะ อือหือ
หลวงพระบาง
อือหือมาก็ทำอร่อยปะ
อร่อยมากแต่มันเผ็ด
คาร์บอนก็มีอื้อหือ
แล้วนี่คือแซลมอนจุ่มลงมา
อื้อหือ
อือหือ
เด็ดกระตี
จะบอกว่าอะไรปะแซ่บแบบเผ็ดมาก
โอ้โหเฮีย
อือหือ อือหือ รู้สึกไงเผ็ดขึ้นหัว
อื้อหือ
สีดูเหมือนไม่ค่อยเผ็ดมากนะแต่เผ็ดมาก
เราเป็นนักกินเราต้องสู้เผ็ดยังไงก็ต้องสู้
อือหือปู หุยโคตรอร่อยเลยอ่ะเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมาก ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเพื่อนเอ้ยจะเอาพริกมาแอมดิมวยไม่ได้
พริกเหลือ
มวยไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ไม่ได้
จะกินไปก่อน
ต้องคนใจถึงจริงๆอ่ะ
เฮ้ยแต่รสชาติอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้โห อร่อยอะไรดังก๊อบก๊อบ อ๋อ หืมอย่าท้อนะ
โอ้
อย่าทิ้งลุงนะ
คนจะตามประมาณแล้วเนอะ
ใครปั่นพริก
แล้วใครใช้ให้ใส่หมดล่ะ
ทีแรกมันก็จะเผ็ดอย่างนี้แน่พอกินไปเรื่อยๆมันไม่มีอะไรแล้วลงล็อก
คุณน้อยกิน ดูหน้าเขาดิ
ตอนนี้
กินอย่างอื่นเนี่ย
ไม่ได้ว่าไม่ได้เผ็ดนะไม่เผ็ดนะเนี่ย
คุณน้อยกิน
ไม่เผ็ดเลย ทุกคนดู
โอ้โห
แอมเข้าไป
มันมีผักแก้มไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวกินเสร็จเราก็ไปแปรงฟันด้วยซิสเทนมา
อืม อืมอร่อยมากเลยว่ะ ถ้าฟันดีๆนะ
เดี๋ยวเราจะใส่เหล็กมังมวยเหล็กที่เขาเทปูนนะ
ใส่ยังไงล่ะ
ครัวเรากำลังทำนะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าติดต่อได้หมด เฮ้ยถ้าไม่อร่อยไม่กินจริงนะ
เสียงอะไรอ่ะ
ก๊อกกระเด็กเป็นไรก็รู้ดังอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
ใจเย็น
ทุกวัน
มันคงจะหิว อืม
วันนี้กินจริงๆนะอร่อย
ไม่ไหวอะทรมาน
ไม่สู้อะไรเลย
อืมเพื่อนคาร์บอน
ตอนสาวๆอะ
ทาได้หมด
โอ้โหไม่เผ็ดไม่กินอ่ะ
เข้าใจคำว่าอะไรปะเผ็ดหูดับหูดับไปแล้วฝั่งซ้าย
มากินกับเพื่อนๆอ่ะแดงเถือกนะพี่น้อยยิ่งเผ็ดยิ่งกินอ่ะ
คนที่ให้หวยเราแล้วเสียชีวิตไปก๋วยเตี๋ยวมันนะม้วยซดเงี้ยโยนช้อนเลย
โยนทำไมอะ
มันใส่แบบโอ้โห
ว้าว
ถึงไตมันถึงไปไง
อ้าวกินของเขา
มันถึง มันมันใส่เกินไปอะเราว่าเรากินเผ็ดแล้วนะอย่างนี้ไม่ถือว่าเผ็ด
แล้วกินไหวไหม
ไว้ไม่มีกริยาอะไรเลย
แต่เค็มอร่อยนะไม่เค็มมาก
ใครเอาเข้ามาตำเนี้ย
เพชรยกมาที่
ใครเอาเข้าไทย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อันนี้เรียกว่าปูอะไรทุกคน
ปูสมัย
น้องบอกปูมา
มะมันได้อีกอย่างหนึ่ง
แล้วเรียกปูอะไร
ปูกินเนื้อ
โอ๊ย
บัวกินเยอะ
รู้สึกปากมันมีกลิ่น
โอ้โหมีกลิ่นอยู่แล้ววันนี้กินสตอด้วย
อยากแปรงฟันมีอะไรแนะนำ
เจ็ดเทนมา
เฮ้ยแต่โบตำอร่อยไหมสาบังอ่ะ
อร่อยมาก
อืม
อร่อยไม่มีมีที่ติ
อันนี้จะเป็นปูนะฮะ
ไม่บอกก็รู้
เดี๋ยวมีปัญหาแน่ๆอันนี้สุกยังอ่ะ
เฮ้ยมันไม่จุกเหรอ ลวกแป๊บเดียว
เขาเรียกว่าสุกนอกดิบใน
สุกแล้วเนื้อขาโบ๊ะแล้ว
อืมสุกนอกดิบในทุกคน
สมใจแล้ววันนี้หลวงพระบาง
อืม
อยากกินมานานแล้วเพื่อนๆมารับแขก
จ้า อะไร อ้าว
วันนี้ขายหมูปิ้งอะป้าไม้ละบาทองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรอย่าลืมดูนะทุกคน
ไม้ละบาทเอาห้าสิบไม้โอ้โหโอ้โหย่างไปเถอะวันนั้นเนาะยังฝังใจอยู่เลย ไม่แบ่งกันเลยอะ
จะบอกว่าเคยขายนี่หมาล่าไม้ละบาท
แล้วคนนี้คนในหมู่บ้านมาเต็มเลยหน้าบ้านอ่ะ
แต่อะไรรู้ป่ะ
ใช่เลย
ขายไม้ละบาทบางคนซื้อห้าบาทยังเข้าใจได้
มีคนหนึ่งเอามาร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งว่าอะไรนับให้ฉันด้วยนะ แต่เขาน่ารักนะแล้วเขาก็ไม่รู้ไงเราก็ขายเราไม่ได้จำกัดไงเราต้องจำกัดเขา
เออใช่
อือหือ
อร่อยมากเลยสตอ
เฮ้ยอร่อยจริงๆแบบอร่อยจริงไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ทำอะไรก็บอกอร่อยทุกอย่าง
ใช่
แล้วมันอร่อยไหม
อร่อยครับ
สีสันสีสันอย่างนี้
อ๋อ ทุกคนโบจะบอกว่าตำหลวงพระบางคือที่สุดจริงๆนะนี่คือครั้งแรกในชีวิตเลย
เมื่อเช้าไปทำบุญ
ที่ทำเอง
พี่น้อยจะเล่าให้ฟังเมื่อเช้าไป เมื่อเช้าไปทำบุญลงศพคือปกติเวลาเราไปกันอะก็คือร้อยสองร้อยใช่ไหม
เออ
บอกมามีตังค์ไหมบอกหนูก็หยิบแบงค์พันไม่มีแบงค์ร้อยไงหยิบแบงค์พันมีแต่คนวิ่ง
มาโอ้ยคุณโบคุณโบ
ลูกๆเป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับ
ก็เดินตามเรามาเสร็จแล้วโบก็ไปเขียนบอกอ๋อขอบคุณค่ะหนูก็เอาแบงค์พันให้เขาเออคุณโบจะทำเท่าไหร่ครับอ๋อพันหนึ่งเลยครับ มาทำอย่างเงี้ย
เขาอะไรรู้ป่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบเขาดันเราแบบชอบกินมากเลยนะ
แล้วเราก็ยิ้มยิ้มแล้วเราเคิมทำเท่าไหร่คะอ๋อพันหนึ่งค่ะ
แล้วตังมาไง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาดูแน่เลยมั้งเคลิ้ม
ไม่เป็นไรคุยกันสนุก
ไม่อยากให้เขาทอนเงินเพราะว่ามันเป็นตังค์ที่ต้องหยอดลงไปแล้วพอขึ้นมาในรถไอ้โบ
ทำบุญไม่เป็นไร
ไม่ได้ใครจะมารู้จักโบ กินเพลินมากอ่ะไม่ต้องห่วงเลยพวกเรื่องฟันพวกเรื่องแบบกลิ่นปากเรามีซิสเต็มมาอยู่ อือหือ
อาทิตย์นี้ก็จะไม่อยู่กันแล้วเหรอ
เออใช่ไม่อยู่
ไปไหนอ่ะ
อืม
ทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ
ก็ไปดูอะไรกันอ่ะ
ไปดูที่
อาทิตย์นี้จะไปเที่ยวกันหรออย่างนี้ดิ
อ๋อวันนี้
อาทิตย์นี้จะไม่อยู่กันแล้วหรอ
<laughs> เรายังไม่ได้ไปอยู่กระบี่กระบองไปแล้ว หน้าแตกเลย
ตลกอ่ะ
แล้วน้องก็กล้วยกล้วยเยอะจริงๆมวย
ใช่แล้วน้องกล้วยเยอะ
กล้วยอะไรนะ
กล้วยให้ให้เล็บมือนาง
โอ้ โอ้โหกล้วยเยอะจริงๆ
กลัวลุงน้อยแย่งพูด
เล็บมือนางลูกแหลมๆอ่ะ
ไม่เคยกินนาที
กล้วยสวนเขาอ่ะแล้วน้อง
ส่วนใคร
แล้วทำไมก็ถึงเรียกเล็บมือนางอ่ะ
ไม่รู้อ่ะต้องโทรไป
มันเหมือนเนาะ
ต้องโทรไปถามประวิตร ประวิตรเพื่อนเราอ่ะ
ไม่มันเหมือนอย่างนี้ไง
อยู่ตัวแล้วเพื่อนๆอร่อยมาก
อร่อยมาก ตอนที่ดัดฟันจำได้ไหมโบมีช่วงนึงที่โบดัดฟัน โบเหงาเหลือเกิน
ลุงก็อยากจะกระดัดเหมือนกันอ่ะ
น้อยดัดมาก็กินข้าวไม่ได้
เดี๋ยวเคลียร์ไว้แล้วนะเดี๋ยวไปหาหมอเนี่ยหมอถอนออกทั้งหมดทุกซี่เลย
โอ้ยไม่เอาอะไรเงี้ย
ล้อเล่น
ไม่ทำนะฟัน
เดี๋ยวมีเรื่องนะ
ไม่เอาไปอ้าปากอยู่ไงอ่ะ
อ้าวก็อายเขาสิ
เอาก็อายเขาดูไง
หมอผู้หญิงก็บอกไม่เอาด้วยนะ
ทำไมล่ะ
อายเขาอ่ะ
อายเรื่อง
เขาเป็นหมอฟันเขาเห็นมาเยอะลุงน้อย เอาเป็นว่าโบเคยจัดฟันอยู่ช่วงหนึ่งแล้วตอนที่จัดฟันใช่ไหมก็ใช้ Systema ที่เขาจะมีเป็นรุ่นของคนจัดฟันจะบอกว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆแล้วพอหลังจากดัดเสร็จปุ๊บเราก็ยังใช้ Systema อยู่นะคะทุกคนที่สำคัญนะคะตอนนี้นะคะ Soft and Slim นะคะของ Systema เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะทุกคนนั่นก็คือสามแถมหนึ่งในราคาเพียงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเรียกได้ว่าซื้อหนึ่งแล้วก็ได้ยกบ้านไปเลยสมมติว่าเรามีกันสามคนใช่ปะเราซื้อสามแล้วแถมอีกหนึ่ง
ก็ยังให้เจ๊บิวให้พี่นินให้เฮียได้อีกนะคะ
คนที่ใช้ของ Systema อยู่แล้วเนี่ยก็รีบไปตุนก็ได้นะทุกคนเพราะว่าโปรนี้เขามีถึงสามสิบเอ็ดธันวานี้เท่านั้นแล้วเกิดว่าซื้อหกก็แถมถึงสอง
ซื้อเก้าแถมสามซื้อสิบสองแถมสี่
แล้วถ้าเกิดว่าซื้อสิบห้า
เจ็ด
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย และใครสนใจช่องทางออนไลน์ก็จะมีใน Lion Shop ทั้ง ห้า ช่องทางเลย lion shop online dot com Line Official at Lion Family แล้วก็ Shopee Lazada เจ ดี Central นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางของเขาไว้ให้ จะบอกว่าเรื่องของช่องปากเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
ตอนเป็นเด็กอะมันกินแบบกัดแบบอ้อยเงี้ยม้วยบ้องโอ้โหไม่สนใจเลย
บ้องนี่คือฟันแตก <laughs> บ้องหลุดออกไปเลย
มันกินแบบไม่สงสารน่ะ
ไม่ได้อะไร
ไม่ไม่สงสารไม่เป็นไรแต่ว่าต้องทำความสะอาดไงดูแลเขาให้ดีๆโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะครอบครัวของเราเนี่ยขอขอบคุณมากๆเลยตำหลวงพระบางทุกคนสามารถนำไปทานได้นะอร่อยมากๆแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทานกันต่อนะคะแต่
อ่า ครับผม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็
เอาขอตัวไปแปรงฟันก่อน
ใช่ขอตัวไปแปรงฟันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณสุนีเสือเปียนะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณน้องๆที่โผบินด้วยนะคะสำหรับวัน
ค่ะ
เจริญพร
นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ